Z เก้าร้อย ครับคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียวครับจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมามาชมครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมาครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันจอเรือนไมล์เนี่ยสวยใสเหมือนใหม่เลยครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันครับหัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยนะครับแผงข้อบนเดิมสวยแฮนด์เป็นแฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวสอนต่างๆไม่มีตารางครับปลอกแฮนด์เดิม กระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG ครับมือคลัตช์มือเบรกเดิมครับไม่คดไม่งอกปุกมันเบรกสวยครับไม่มีรั่วซึมประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีละลางเลยครับกุญแจชิปคันนี้ครบสองดอกครอบถังเดิมสวยครับน็อตเดิมทุกตัวและฝาถังดูดิครับไม่มีรอยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์กันถังแต่งจากโปรกิฟตัวถังไม่มีบุบรักยิ้มครับไม่มีรอยถลอกและขนแมวเบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูแฟริ่งด้านท้ายเดิมครับสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวเลยครับมาด้านหน้าคันนี้มาพร้อม ไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี โคมไฟหน้าเดิมสวยครับใสๆเหมือนใหม่กระบอกโช้คคู่หน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะฮะบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางหน้าครับสภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจาก Pirelli Rosso ทู ครับเพิ่งเบิกใหม่ขอบล้อด้านหน้าครับสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับโอ้โหสภาพจานเหมือนใหม่อ่ะ กระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์คาลิปเปอร์สวยครับไร้ริ้วรอยคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับมาดูที่คอท่อด้านล่างครับนี่ฮะเหมือนใหม่ครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับแฟริ่งด้านขวาสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือว่าแตกร้าวเลยเห็นไหมครับฝาวาล์วสวยไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครับแข้งเครื่องเดิมสีเดิมน็อตเดิมขาวใสทุกตัว มาครับพักเท้าด้านขวายางเต็มครับขาเบรกหลังไม่คดไม่งอที่สำคัญคันนี้มาพร้อมท่อแต่งจากโยชิมุระเป็นของแท้เบิกศูนย์ครับ สตาร์ทติดง่ายนะฮะคันนี้รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งคันนี้ครับ นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดแน่นอนคันนี้ครับมาสวิงอาร์มด้านขวาต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะครับจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับมาขอบล้อด้านหลังสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยยางหลังจากพีโรโซทูคันนี้ให้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับยางหลังนะครับท้ายสั้นแต่งนะครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาฝั่งซ้ายบิน นี่ครับโซลเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับขาวใสเหมือนใหม่สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบพักเท้าด้านซ้ายนี่ครับไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องด้านซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครับแฟลลิ่งด้านซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวเลยครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะฮะเอาละคันนี้เราเปิดราคาครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง รับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นอ่ะใครหาอยู่ Z เก้าร้อย คันนี้บอกเลยว่ารถใช้มือเดียวมาพร้อมกับของแต่งได้ท่อแท้โคตรคุ้มแล้วเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ